วันนี้เรามีวิธีทำขนมข้าวโพดหวานห่อกาบมาฝากกันค่ะ บอกเลยว่าทำง่ายและอร่อยมากๆเลยค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ
เราใช้ข้าวโพดสองฝักใหญ่นะคะ มาเฉือนเอาออกเฉพาะเม็ดข้าวโพดนะ แล้วเราก็จะเอาเข้ามาใส่ในเครื่องปั่นแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วเราก็จะไปปั่นเขาให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะเลยนะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวครึ่งถ้วยค่ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งส่วนสี่นะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งส่วนสามค่ะ เกลือปลายหยิบมือนะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กะทิค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใส่กะทิผงนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งซองเลย จากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะคนให้เข้ากันหรือจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆทำไปเหมือนในคลิปเลยนะคะ ทุกคน ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ คนไปคนไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่น้ำตาลละลายเสร็จแล้วใส่มะพร้าวขูดค่ะ มะพร้าวขูดแล้วแต่เราเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปห่อกันค่ะ เราก็จะใช้กาบของข้าวโพดนะ เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำเขามาห่อนะ ไปทำกันเลยค่ะ ลักษณะของกาบข้าวโพดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตักตัวขนมใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ตามด้วยมะพร้าวขูดอีกหน่อยนึงนะ แบบนี้เลยค่ะ พับลงไปค่ะ แบบนี้ พับข้างบน พับข้างล่างแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะหมดเลยนะคะ หลังจากที่ทำจนหมดแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วเราจะเอาเข้าไปนึ่ง เราใช้เวลานึ่งทั้งหมด สามสิบห้า นาทีไปดูกันค่ะว่าขนมสุกของเราเป็นยังไงคะ แบบนี้เลยค่ะ รูปร่างของขนมอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่ากาบของข้าวโพดบางกาบก็จะเล็กบางกาบก็จะใหญ่นะคะ ทุกคนอย่าว่ากันนะคะ อย่าดราม่านะทุกคนว่าทำไมทำไม่สวยเนาะ หลังจากที่นึ่งสุกแล้วเดี๋ยวมาใส่จานกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงนะคะ แกะออกมาหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือความเหลืองของข้าวโพดเลยนะคะ ไม่มีสีผสมอาหารเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน แป้งสูตรนี้บอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก ถึงแม้จะใส่ในตู้เย็นเสร็จแล้ว พรุ่งนี้เอามาทานแป้งก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเอาสูตรนี้ไปทำทานลองเอาไปทำทานกันได้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ